มากกว่า 40 ปี จากอาจารย์หมอหนุ่มคนหนึ่ง ที่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์และพรแสวงอย่างแรงกล้า ได้มีโอกาสสานต่อคลินิกตึกแถวเล็กๆ ย่านท่าดินแดง อาจารย์ชลธิศไม่หยุดที่จะพัฒนาต่อยอดเทคนิคการศัลยกรรมบนใบหน้า เพื่อให้ผู้ใช้บริการทุกคนได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ท่านได้ถ่ายทอดความรู้เผยแพร่ประสบการณ์ งานวิจัยที่สะสมมาอย่างยาวนาน ให้กับแพทย์ที่สนใจด้านศัลยกรรมทั่วโลก อบรมสั่งสอนลูกศิษย์และรวบรวมทีม จนเกิดมาเป็นทีมอาจารย์แพทย์ธีรพร ปัจจุบันธีรพรได้เติบโตขึ้นมาเป็นธีรพรคลินิก ตึกกระจก 5 ชั้น มาตรฐานโรงพยาบาล ย่านคลองสาน ธีรพรมีชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ ด้วยเทคนิคศัลยกรรมดึงหน้า ทำตาสองชั้น เสริมจมูก ภายใต้วิสัยทัศน์อันกว้างไกลของอาจารย์ชลธิศและทีมแพทย์ธีรพรที่มีความรักความห่วงใยต่อผู้ใช้บริการดุจญาติมิตร ในอนาคตอันใกล้นี้ ธีรพรจะก้าวสู่การเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมบนใบหน้าอย่างครบวงจร ที่มีเนื้อที่มากกว่า 2 ไร่ เพื่อรองรับปริมาณผู้ใช้บริการที่เพิ่มมากขึ้น และสร้างการบริการที่เกี่ยวกับการดูแลบนใบหน้าให้ครบวงจร ทั้งแผนกผิวพรรณ แผนกเวชศาสตร์ชะลอวัย และแผนกอื่นๆอีกมากมาย โดยคาดหวังว่า โรงพยาบาลธีรพรแห่งใหม่นี้ จะเป็นสถานที่ที่ให้การดูแลบนใบหน้าได้อย่างยั่งยืนตลอดไป